สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูพลังงานนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ดีกว่าเนาะ อ่ะ ไหนดูซิ เร็วๆนี้นะคะ พลังงานเรื่องราวความรักของคุณ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหมนะ จะมีอะไรเข้ามายังไงบ้าง เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แค่อ่านไพ่ให้ฟังเฉยๆนะ อ่า ไหนดูซิพลังงานที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้เนาะ โอเค อ่ะ ไพ่บอกว่า อ่า คนไหนนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะ ที่เคยรู้สึกว่า เออ เหงาจังเลย เหงานะ เหงาแบบไม่มีคู่ เออ ไม่มีคู่ ไม่มีแฟน <laughs> อ่า บางทีคุณอาจจะได้เจอใครบางคนนะ เข้ามานะคะ ในเร็วๆนี้นะ อ่า ถ้าตัวคุณนะคะ ยังโสดอยู่ ยังไม่มี ยังไม่ได้มีใครอะเนาะ อืม นะ แล้วก็แบบว่าเหงาเหงาเศร้าๆนะ อ่า อยากมีแฟน อยากมีคนรู้ใจนะคะ เร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาแล้วนะเนี่ย มีคนมาชอบ มีคนมาจีบ มีคนมาสนใจคุณนะคะ อ่า อาจจะได้เจอกันจากงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานสังคมนะ งานประชุมสัมมนานะคะ อืม นะ ได้ หรือว่าอาจจะเป็นนะ ในกลุ่มเพื่อนนะคะ หรือว่าเพื่อนของเพื่อนคุณนะ เพื่อนแนะนำมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย มีคนมาชอบแล้วนะ <laughs> แต่ดูเหมือนว่าอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ อุ๊ย เยอะไปไหม สี่เลยเหรอ อาจจะสักประมาณแบบ ประมาณแบบว่า เออ มากกว่าหนึ่งเนี่ยแหละเนาะ สองสามคน อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าสี่มันอาจจะแบบเยอะไปนะ อืม นะคะ เจอกันจากในที่ทำงานก็ได้ด้วยนะเนี่ย การทำงานนะ การเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของการงานก็ได้ บางท่านก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ นำพามาให้รู้จักนะ อาจจะเป็นเหมือนกับว่า เออ ครอบครัวคุณนะ กับครอบครัวเขารู้จักกัน ทีนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขารู้จักกัน เขาอาจจะแบบแนะนำมานะคะ แนะนำลูกหลานมานะ ให้มาเจอกัน ให้มาทำความรู้จักกันก็ได้นะคะ อือฮึ นะ แต่ว่าดูเหมือนว่าบางท่านนะตัวคุณน่าจะมี เหมือนคุณมีคนในใจอยู่แล้วนะ เออ คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนคุณจะแนะนำใครมา หรือว่า เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวคุณจะแนะนำใครไหมคุณรู้จัก เหมือนบางทีตัวคุณไม่เอา เหมือนคุณน่ะ ล็อกมงไว้แล้วในใจ คุณมีคนที่คุณเล็งไว้แล้ว ปักหมุดไว้แล้วนะคะ ว่าจะต้องแบบเป็นคนนี้ เป็นคนนี้เท่านั้นนะ เพราะว่าคนอื่นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ ฉันไม่ชอบนะ แต่เขามาชอบคุณนะคะ เออ แต่ทีเนี้ยคนที่คุณไปชอบเขา บางทีดูเขาก็ ดูเขา เหมือนว่าขี้เก๊กอะเออ เขาอาจจะดูนิ่งๆ อาจจะดูไม่ค่อยมีท่าทีอะไรกับคุณสักเท่าไหร่อะนะคะ อือฮึนะ อ่ะ นะ คนที่เขามาชอบคุณ คุณก็ไม่ชอบเขา ส่วนคนที่คุณไปชอบเขาดูเหมือนเขาก็นิ่งๆกับคุณดูมาดเยอะฟอร์มเยอะกับคุณนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่เป็นครอบครัวแล้วนะ เป็นครอบครัวกันมานานอยู่ด้วยกันมานานนะคะ แต่ดูเหมือนว่าหลังๆมาเนี่ยนะ ดูห่างเหินนะคะ นะ คู่ของคุณไม่ค่อยสนใจคุณ ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะ หรืออาจจะ เอ่อ เหมือนกับว่าทำแต่งานอะเนอะ คู่ของคุณเนี่ยนะ ทำแต่งานไม่ได้สนใจไม่ได้มีเวลาอะไรให้คุณเลย เหมือนเขาปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวอะนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเหงาเนาะนะคะ อืม นะ แต่ว่าพลังงานที่ขึ้นมานะ ดูเหมือนว่าคู่ของคุณน่ะนะคะ เขาอาจจะ เอ่อ เหมือนเขาเริ่มสังเกตแหละนะคะ ว่าเออเนี่ย ช่วงหลังๆมาเนี่ย เขาอะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเขาก็จะพยายามเคลียร์งานนะ แล้วก็เนี่ยจะมาสนใจจะมามีเวลาให้คุณมากขึ้นนะคะเนี่ย อ่ะนะ บางท่านก็คืออาจจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ เหมือนกับว่าได้มีเวลาแบบครอบครัวเนาะ ไปไหนมาไหนด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน เพิ่มมากขึ้นนะคะ อือฮึ อ่ะ ประมาณนี้นะ อือฮึ แต่ว่าบางท่านก็อาจจะต้องแบบว่า ถ้า ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ บางท่านก็ต้องระวังว่าจะมีคนที่ไม่โสดนะ อาจจะมีคนที่เขาแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว มีคู่มีแฟนมีตัวจริงอะไรของเขาอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับว่าแบบเขามาสนใจคุณมาชอบคุณมาจีบคุณอะไรแบบนี้นะ ซึ่งตัวคุณเองก็ต้องดูดีๆนะคะ ถ้าหากว่าคนที่เข้ามาเนอะเขาเป็นคนที่แบบว่าเออมีมีคนของเขาอยู่แล้วนะ ก็อย่าไปยุ่งด้วยดีกว่านะคะเนาะ เพราะว่าดูแล้วน่าจะเอาปัญหามาให้คุณมากกว่าเนาะนะคะ ถ้าใครจะเข้ามานะ คนคนนั้นนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่โสดเหมือนกันกับคุณนะคะนะ ตัวคุณก็ต้องดูดีๆนะคะ ต้อง ต้องเหมือนกับว่าดูคนให้ออกด้วยเนอะว่าใครเป็นยังไง ใครมาแบบไหน ใครโสด ใครไม่โสดนะคะ เหมือนไพ่เขาบอกว่าให้คุณนะคะ เลือกดีๆ ดูดีๆ นะ อ่ะ อย่าให้คนที่มีเจ้าของแล้วอะมาหลอกคุณได้นะคะ ต่อให้เขาจะบอกว่า เอ้ย เขากำลังมีปัญหากับคนของเขาอยู่ เขากำลังทะเลาะกัน เขาอยู่ห่างกัน เขาแยกกันแล้ว เขากำลังจะจบจะเลิกหรืออะไร อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อนะ เออ จนกว่าเขาอะจะจบจะเลิกกับคนของเขาจริงๆ แต่ตัวคุณไม่ต้องเข้าไปแทรกแซงอะไรนะคะ ถ้าเขาจะจบกัน มันก็เป็นเรื่องของเขากับคนของเขา คุณไม่ต้องเข้าไปแทรกแซงไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยนะคะ ถ้าเขาอยากจะจริงจังกับคุณเขาต้องไปเคลียร์ตัวเองมาให้ชัดเจนก่อนนะคะเนาะเนี่ยไพ่เขาบอกว่าให้ดูดีๆเนาะอืมนะคะ คนบางคนน่ะดูเหมือนจะจริงจังนะ แต่ก็ไม่เอาจริง เหมือนกับว่าแบบดีแต่พูดอะนะคะ แต่ว่าเรื่องของการกระทำเรื่องของการ take action นะคะ ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ โอเคอะ ก็พลังงานก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็บางท่านช่วงนี้นะคะ ตัวคุณก็อาจจะได้มีโอกาสนะ นัดเพื่อนกินข้าว เจอเพื่อนนะ อาจจะเป็นแบบว่าเออเพื่อนนะ เพื่อนเออเพื่อนเก่านะ กลุ่มเพื่อนนะคะ ที่อาจจะนานๆนะเนอะถึงจะนัดกันได้ทีนึงอะนะคะ ก็อาจจะเนี่ยได้เจอกันรวมตัวเพื่อนฝูงกินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวกันนะ บางท่านก็ได้เจอครอบครัวนะ ญาติพี่น้องนะ เป็นวันครอบครัวนัดกันกินข้าวนัดกันพากันไปเที่ยวก็ได้นะคะ โอเคอ่ะพลังงานนะคะ วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละเนาะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ